นาคอสจ๋ารอพี่เลยกันนะ
I defend this world.
ยัง ไปทุกคน มา Let's go ทุกคน
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
<laughs> เดี๋ยวก็รู้กัน ลินดินหรือนาคอสจะเร็วกว่าครับ เฮ้ยเหมือนเราจะโดนเวทเหรอ ใจเย็น นี้
Now we wait. We mourn as one.
เดี๋ยวจัดให้อยากได้อยากเวียดอะ แล้วนาคอสก็ไปบนด้วยนะทุกคนตอนเนี้ย
Now we wait.
สวย
What a shame.
เดี๋ยวนาคอสอยู่นู่นนะเราน่าจะได้หมดนะป่ามันอะ แดงเราได้ไหมแดง
We mourn as one.
เกิดไหม แยกมานะ สวยพี่สวย
Fall into my trap.
เขาเก็บเด็กหลงนะทุกคนเมื่อกี้ เราได้ฟ้า
I see all.
โอ้โห เลี้ยวจัดเลย มาหลอด โอ้จะซ่าสักหน่อยนึง แล้วนาคอสมันไม่ยอมกลับบ้านเลยทุกคน เราต้องมาทุกคน
Ally has been defeated.
สวยพี่สวยอย่าฉีดเด้อ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Now we wait. Stay vigilant. Fall into my trap. We mourn as one.
ผมต้องมาช่วยเทลบ่อยๆนะทุกคน เอาเลยเทลเทลเทล โอเคมัน จ้า นาคอสอยู่ล่างนะเราต้องได้แดงแล้วนาทีนี้ ตอนนี้นาคอสเงิน 2,400 เรา 3,500 นะห่างกัน1,000นะคนนะ โอเคนาคอส สวยเราได้นาคอสอีก
You have defeated.
นาคอสอยู่นี่นาคอสอยู่นี่
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Ultimate. Onslaught.
นาคอสจ๋ารอพี่นะจ๊ะนาคอสจ๋า ผมไปดักมันที่บัฟฟ้ามาอีกนะผมเอาแดงเสร็จ
Your team has destroyed a tower.
เพราะนาคอสมันต้องใช้บัฟฟ้า ทุกคนต้องใช้มานา
Your tower has been destroyed.
เวรกรรมนี่แหละ นี่แหละเวรกรรม พอมันยิงโดนนี่เวรเลยทุกคน แล้ว3,500 5,800นะทุกคน ดูดิโหวิ่งเร็วชิบหายเลย อันนั้นมันแก
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
I hear her voice.
อะไร เวน ไม่น่าเลย ตอนนี้พลาดเองนะทุกคนนะ ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่ง
Cleansing light!
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เรียบร้อยนะ
Double kill.
ไม่น่ารอดนะ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ทันไม่ทัน
Stay vigilant.
อย่าหาทำนะทุกคนมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ มันแค่เกรียนเฉยๆนะมันแค่วิ่งเร็วนะทุกคน เติมไฟเร็วนะ เห็นนาคอนไหมเห็นนาคอนไหมอลิสมาอลิสไม่มีมานา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ยิงยับ
Ultimate. Double kill.
นาคอสเหรอ
Your tower has been destroyed.
วายวายนาคอสเหรอ ฮ่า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  นาคอสเลยจ้า โหยิงไม่ยับเรื่อง
Dominating.
รอบิดี
Step into twilight.
An ally has been defeated.
ถอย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 นาคอสเกิด ดักเลยดักเลยจบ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 เลย
Kratos has been defeated.
ไอ้เชี่ยมึงดักกูคนเดียวเลยนี่หว่านาคอส เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะมึงอะ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เนี่ยนะ
Your tower has been destroyed.
The great dragon has been summoned.
Your tower has been destroyed.
An enemy has been defeated. The Veil. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
วาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
We must act.
Your team has destroyed a tower.
ไม่จบว่ะไม่จบว่ะทุกคน
An ally has been defeated.
เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ย เชียร์
You have been defeated.
ไม่น่าเล ย นาคอสมันเข้ามา อันนี้ความเร็วเท่าไหร่วะนะ5%ผมเปลี่ยนนะทุกคนนะ ผมเปลี่ยนก่อนจะ อันนี้ก่อนเนี้ยเอา slow มันก่อน slow มันก่อน ต้องเปลี่ยนนะทุกคนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพังอะนะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยว่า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  เอาชัวร์แล้วครับโอ้ชัวร์แล้ว
We must act swiftly.
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย ค่ะ เอาสิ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  เอาสิครับเอาสิครับมาสิครับ นายคอสไปฝั่งนู้นเลยครับนายคอสครับ ไปสิครับขอสามทางคุณแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนครับ โอ้โหแตกวะ
Your tower has been destroyed.
มึงเร็วนักเหรอวะ
I hear her voice.
วาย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  เล็กหนาวะนายคอสเนี่ย <laughs> วายวายวาย เกรียนเหมือนกันนะครับทุกคนแต่อย่าหาทำนะทุกคนนะ มันไม่แรงอย่างนั้นนะแต่มันเกรียนจริงนะทุกคนมันแบบเร็วมากเลยนะเราต้องเดินเกมให้เป็นนะ เอาเรื่องแต่กว่าจะจบก็26 นาทีนะเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวดู damage กันว่าเราใช้ damage ไปแล้วหลังๆผมเปลี่ยนนะเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันดักแล้วมันไปไม่เป็นนะทุกคน ก็เลยต้องเปลี่ยนนะก็เลยต้องเปลี่ยน item นะ damage 13.3% ว้า MVP นะครับทุกคนเกมนี้ item ก็ตามเดิมนะครับ teamfight 80 นะครับเดี๋ยว โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอกล่าวว่าสวัสดีครับเจอกันที่ใหม่ครับผมบ๊ายบาย